แบบแผนการเมืองคือ เมื่อกษัตริย์สวรรคต มักจะเกิดการช่วงชิงอำนาจตามมาเสมอ ทำให้การเมืองในยุคนั้นต้องอาศัยผู้นำที่เด็ดขาด และมีฐานทหารที่แข็งแกร่ง ซึ่งสมเด็จพระราเมศวรทรงพิสูจน์แล้วว่าทรงมีคุณสมบัติเหล่านั้นครบถ้วน การสวรรคตและเรื่องเล่าของท้าวมน สมเด็จพระราเมศวรเสด็จสวรรคตในปีพ.ศ. 1995 เรื่องเล่าเกี่ยวกับวิญญาณของท้าวมน หรือเจ้าทองลันที่มาปรากฏก่อนการสวรรคต ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเหนือธรรมชาติเท่านั้น แต่มันสะท้อนถึงผลกระทบทางจิตวิญญาณ และการเมืองของการใช้ความรุนแรงในประวัติศาสตร์ การบันทึกเรื่องราวนี้ไว้ในพงศาวดารอาจเป็นนกลไกทางสังคมที่ต้องการให้เรื่องราวการสำเร็จโทษเจ้าทองลัน ถูกมองในมิติของกฎแห่งกรรม เพื่อเป็นบทเรียนและคำเตือนแก่กษัตริย์รุ่นหลังๆ ว่าการกระทำที่เด็ดขาดเช่นนั้น ย่อมมีผลตามมาเสมอ หลังจากพระองค์สวรรคต สมเด็จพระเจ้ารามราชา พระราชโอรสได้ขึ้นครองราชสมบัติต่อไป แต่ความขัดแย้งของสองราชวงศ์ก็ยังคงดำเนินต่อไป จนกว่าจะเกิดการรวมกันอย่างแท้จริงในรัชกาลต่อๆมา สรุป สมเด็จพระราเมศวร ผู้สร้างและผู้ผันผวน สมเด็จพระราเมศวรคือพระมหากษัตริย์ที่ชีวิตต้องเผชิญกับคลื่นแห่งการเมืองและอำนาจถึงสองครั้ง แต่ความเด็ดขาดและการตัดสินใจทางยุทธศาสตร์ของพระองค์ คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้ราชวงศ์อู่ทอง สามารถกลับมาฟื้นฟูอำนาจได้ ที่สำคัญที่สุดคือการที่พระองค์ทรงนำระบบเทวราชา และราชประเพณีเขมรมาใช้อย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งเป็นการสร้างรากฐานทางโครงสร้างและอุดมการณ์ที่มั่นคง ให้กับสถาบันพระมหากษัตริย์อยุธยา ทำให้กรุงศรีอยุธยาสามารถก้าวต่อไปเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ได้ในภายหลัง การศึกษาเรื่องราวของพระองค์จึงเป็นกุญแจสำคัญ ในการทำความเข้าใจการเมืองยุคแรกเริ่มของอยุธยา ที่เต็มไปด้วยความเข้มข้นของการแข่งขัน การสร้างรากฐาน และการผสมผสานทางวัฒนธรรมและอำนาจ ที่ส่งผลต่อพัฒนาการของอาณาจักรต่อไปในหลายศตวรรษค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวที่เข้มข้นของสมเด็จพระราเมศวร กษัตริย์สองบัลลังก์ผู้พลิกผันหน้าประวัติศาสตร์อยุธยาตอนต้น หวังว่าการเจาะลึกในวันนี้จะทำให้ทุกคนสนุกและได้ความรู้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์และกดแชร์พอดแคสต์ของเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานค้นคว้าเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจแบบนี้ มาเล่าให้ทุกคนฟังอีกนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ